วันที่ 2 เมษายน 2565 สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จัดกิจกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมศิวาลัย ศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มีผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ร่วมแต่งกายชุดผ้าไทยสีม่วง เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า 100 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการถวายราชสดุดี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมเผยแพร่ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย ก่อให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างองค์กรภายในสถาบัน ตลอดจนสนับสนุนด้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมในสถาบันการศึกษา ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 68 รูป พิธีถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มดอกไม้สด พิธีถวายราชสดุดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติ โดยสาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์ และปิดท้ายด้วยการนำเสนอผลงานวิจัยนาฏการ 2564 นาฏยประดิษฐ์ครั้งที่ 13 โดยสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์